ไม่ยอมตีโค้ง ตีโค้ง ไม่เอาเหรอลูก ดีใจ
ไปวิ่งไหม
ดีใจ
ไปต้องไปต้องไปเลย ไปวิ่งไหม
ดีใจดีใจ ทุกคนดีใจทุกคนเด็กดีใจเด็กดีใจไหนป้าไหนป้าถามดิ
ไปวิ่งไหมป้าไปวิ่งป่ะไปไหมไปวิ่ง
ดีใจดีใจดีใจ มึงมาตั้งไปอีกนะมึงมาตั้งไปมึงไปมึงไป ไปใส่สายเร็วใส่สายเร็ว ใส่สายอยู่ไหนสายอยู่ไหนสายอยู่ไหน เสียงใครอ่ะ เสียงสโนว์เหรอลูก เป็นสาวแล้วเหรอคะเนี่ย เสียงเปลี่ยนแล้วนะเราอ่ะ อ๋ออ๋อหนูไม่ได้ไปหรอกค่ะ หนูฉีดวัคซีนยังไม่ครบเลยนะคะ โอ้ยดีใจโอ้ยดีใจโอ้ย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 มึงไปนะมีสโนว์มึงต้องไปมึงต้องไปมึงต้องไป เฮ้ย โอ้ยอยากไปด้วยค่ะ
ลอย
สโนว์ นางอยากไป นางอยากไป
ใส่สายก่อนใส่สาย
สายสโนใส่ไม่ได้แล้วลูก มันหลุดอ่ะ ไปเดียว โอ้โหหอมแห้งๆเลยหอมแห้งๆเลย หอมแห้งๆหอมแห้งๆ อันนี้ไปไหนลูก ทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้มันอยู่ทางนี้ อี
พูดอีกแล้ว
โอ้พี่ป้านไม่เอาลูก
อ่านหาอะไร
เอ้ย โอ้ยลูก ไปทางไหนลูกมันไปไหนมันไปไหนแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว หาแมว หาแมวค่ะ หาแมวหาแมว มีแต่กลิ่นนะลูกมีแต่กลิ่นมีแต่กลิ่นแมว มันแฉะ แฉะมันแฉะ เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไป ไอ้อ้วน หนูจะไปไหน อย่าให้มันเจอกันนะ มาแล้วนี่ โอ๊ย ดึงไม่อยู่แน่ พอแล้วมั้ง ไปไหนไป รถมารถมา เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวหน่อยลูก
อ๋อ เหนือไปเลิกกลับบ้าน
No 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 อ่ะ ไปดูไก่กันไป ไปดูไก่ไปดูไก่ ไปดูไก่ลูกไปดูไก่ไหนป้าป้าไปไหนแล้ว ไหนป้าไปไหนแล้ว เราก่อนนั่งคอย คอยก่อนป้าป้ามาป้ามาเห็นไหมป้ามาแล้วเห็นไหม ป้ามาแล้วป้ามาแล้วโอ้ยหนูจะไปวิ่งแล้วหนูจะไปวิ่งข้างนอกแล้ว หนูจะไปวิ่งข้างนอกแล้วนะครับ ดีใจ ดีใจ ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปดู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 
แกเพิ่งปล่อย
จะรีบไปไหนอ้วนเอ้ย ดูนะดูนะใครจะไปตามถ่ายทันเราทุกคนดูดิ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูเลย ทันไหมล่ะ หายไปแล้ว หายไปแล้วเห็นไหม เอาไม่ยอมตีโค้ง ตีโค้ง เป็นไงบ้างครับคุณไปวิ่งมาครับคุณเป็นไงบ้างครับพี่ครับเหนื่อยละลูกโอ้ยเหนื่อยเออเอาจุ่มเลยลูกจุ่มเลย จะเอาเท้าจุ่มน้ำละ